คลิปสวดมนต์ <laughs> พี่ชบา พี่สุมาริกาสวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง100กว่าท่านด้วยนะคะ <laughs> ไม่เมื่อวานก็โอเค เมื่อวานก็ไปทำงานได้ปกติ สวัสดีค่ะ พี่ทอฟฟี่คนหล่อ <laughs> พี่น้ำค้างโอเคแล้ว เมื่อวานก็เลยไปทำงานปกติ ได้นอนอยู่ค่ะ <coughs> เมื่อคืนมาถึงออฟฟิศพี่หนุ่มกับบอสก็นั่งคุยกันไปคุยกันมาแม่แซมก็เลยหลับเลยทุกคน แต่เพราะวันนี้มีภารกิจเด้อเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายก็ได้ทราบข่าวดีกันแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ก็จะได้ทราบข่าวดีกันแล้วนะคะ ว่าเป็นข่าวดีอะไรพี่หนูเพียรสวัสดีค่ะพี่ชบา พี่ยอดสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย พี่น้ำทิพย์สวัสดีค่ะพี่เอสวัสดีค่ะ ไม่ได้แถลงการพี่แมวมาเมาส์มอยเฉยๆพี่จินตนาสวัสดีค่ะ พี่นางฟ้าสวัสดีค่ะ พี่แมมพี่สุปานี <laughs> อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำทุกคน ตื่นมานั่งเคลียร์เอกสารเพราะว่าเดี๋ยวตอน <laughs> ทุกคนตามหาอีต้นตาลหมดเลยพี่อ้อมพี่อะตอมสวัสดีค่ะพี่มนต์สวัสดีค่ะเมื่อเดี๋ยวฟื้นแล้วเอนางออนไลน์แล้ว ร้องเพลงหน่อย แม่สรุปอีต้นตาลไม่เป็นไผ่มานะ <laughs> คือตำนานถอดไป <laughs> พี่วัน ทุกคนเชื่อมาอยู่กับบอสสองคนนะน่ะ อยู่กับบอสสองคนอย่าหัวอย่าหัวทุกคน แต่ก็ดีเนาะมันเป็นเหมือนเป็น safe zone ของบอสและเราสลับกันดูแลกัน พออยู่ด้วยกันสองคน <laughs> ต้นตาลก็เลยดังเลยใช่ไหม ขอบคุณค่ะ <laughs> พี่วานอีต้นตาลทุกคนอยากหัวแหง <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ฝ้าย <laughs> เพื่อจะไม่รู้เลยว่าบอสลงนั้นน่ะเพราะอยู่ด้วยกันสองคนกับบอสตื่นมาอยากหัวอยากหัว เอิ้นอายเนี่ยเด้อ <laughs> ตลาดต้นตาล ต้นตาลคือไผ่โอ้ยแม่เสียบก็ยังไม่รู้เลย ขอบคุณค่ะเจ๊แมว <laughs> พี่สบายอยากหัววันนี้บอสมีงานที่กรุงเทพแม่แซมพาบอสบินตอน6 โมงเย็นค่ะทุกคน6 โมงเย็น แต่สู้แม่เมื่อเดี่ยวไม่ได้แม่เมื่อเดี่ยวแบบว่า shutdown เลยอ่ะ กลับไป format ตัวเองอ่ะ แล้วมีการนางส่างเมาตอนเราเก็บเวทีแล้วอ่ะนางปั่นจักรยานมาแล้วนางจักรยานล้มตกโคลนตลกมาก <laughs> พี่แพทสวัสดีค่ะ ข่าวแม่เดี่ยวกบข่าวแม่แซมเลยเจ๊ไก่สวัสดีค่ะ พี่ต้นตา เมื่อคืนบอสก็เปิดบอกว่าเป็นบทสวดมนต์ให้บอสบอสบอกบอสแซวอ่ะทุกคน <laughs> เจ้าภาพเป็นห่วงงานก็ต้องกลับมา นางตื่นมาแล้วนางปั่นจักรยานมาจากบ้านนางทุกคนแล้วฝนก็ตกหนักมากแล้วจักรยานก็พานางเซตกโคลนน่ะเดี๋ยวกล้องน่าจะอัดคลิปอยู่มั้งทุกคน อีต้นตาลเป็นไผ่ผู้ครูแน็กตลกมากทุกคน <laughs> ยอดวิวมาเดี่ยวแสงยอดวิวแม่แซม ครูแน็กนางรวบรวมสติแม่ผมต้องรวบรวมสติผมต้องเฮ็ดจังไหนดีแม่ อุ้ยบอสจะว่าผมบอสจะว่าผมบอเนาะอุ้ยแม่ผมบอเคยเป็นแบบนี้เลยแต่ผมร้องเพลงได้อยู่เลยครับ ผมร้องเพลง ได้อยู่แม่แม่ลองฟังเบิ่งบอแม่แล้วนางก็ร้องเพลงให้แม่ฟังอยู่หลังเวทีว่าแบบนี้ร้องได้ไหม <laughs> ลุ้นกับครูแน็กอยู่หลังเวทีเลยก็มาแต่งหน้าทำผมแม่อันหน้าผมแม่จัดการให้ผมแน่แม่แล้วคุณแน็กก็ความคุณแน็กน่ะนางเรียบร้อยอ่ะทุกคนตลกมาก วันนี้ <laughs> ไม่รู้คิวใคร วันนี้ไม่มีคิววันนี้แม่แซมบินกับบอส2 คน ไปกทมนะคะ พรุ่งนี้มีงานที่ปราจีนบุรี ใช่ป่ะร้านคุณแน็กแม็กวันที่26ใช่แล้วพี่ลักกี้เดี๋ยวรอเลยตอนบ่ายนี้แหละได้รู้กัน ข่าวดีที่ทุกคนรอคอย ไม่ลืมไม่ลืมแม่ปาจีน2 ชั่วโมงพี่แอนนาปาจีน2 ชั่วโมงนะคะ ปาจีน2 ชั่วโมง <coughs> อย่าตกเด้อทุกคน วันนี้มีอ๋อเดือนหน้าเดี๋ยวปฏิทินเดือนหน้าเดี๋ยวแจ้งเด้อพี่หนิง ปาจีนขออย่าให้ฝนตกนะพรุ่งนี้ ใช่ค่ะวันนี้บอสแจ้งข่าวดีนะคะ28ไปแต่โชว์ครูบิวค่ะพี่แต่ ปาจีนพี่จูนเดี๋ยวแม่แซมแจ้งพิกัดสถานที่ใครรู้บ้างว่าปาจีนที่ไหนพิมพ์บอกพี่จูนหน่อย แม่แซมปักตะไคร้รถพี่อ้อม <laughs> พรุ่งนี้รอชมเลยที่บ้านทุ่งลบ อ๋อ ทีมไรเมื่อคืนก็เบ่าภูไทยเดเจ๊ไก่ เราจะมีกลุ่มปิดวัน28 29ทุกคน สวัสดีค่ะพี่ที่รักเป็นยังไงบ้างเอ่ย พี่ที่รักพรุ่งนี้แม่แซมกับบอสไปปาจีนแหละ ไปบ้านพี่ที่รัก แม่แซมกับพี่มาเดี่ยวขยันสร้างตำนาน <laughs> จริงๆเจ๊ไก่สวัสดีค่ะเรื่องนกทาฝนจริงๆลุ้นเพราะว่า เรื่องนกทาบอสก็อยากเอาความโตเกียวไปให้ พี่น้องบ้านเก่าบอสได้ดูว่าเราเป็นยังไงที่ไม่ได้แบบว่าเล่นไม่ ที่เขาไม่เห็นในโซเชียลอ่ะดูการแสดงสดหน้างานกับวงใหญ่เนี่ยเป็นยังไงพี่นัตตี้ขอบคุณนะคะอำเภอทุ่งโพเอ้ย ไอที่ทุ่งโพอำเภอนาดีปราจีนบุรีขอบคุณพี่ออยนะ เมื่อคืนทีมนานแมนเอาเหรอ อ๋อแต่เหมือนเห็นนิกกี้ไอมาคุม แต่ก็ภาพสวยดีเนาะเจ๊ไก่เนาะเมื่อคืน ได้กลับเลยพี่นางฟ้าเพราะว่า วันที่29มีคอนเสิร์ตที่ฟินคลับแม่แซมน่าจะได้อยู่ แม่แซมกับพี่หนุ่มอาจจะได้กลับมาก่อนเพราะว่า วันเช้า29จะต้องมาเคลียร์เรื่องศิลปิน มีนบุรีเดี๋ยวแม่แซมแจ้งอีกทีนึงพี่จอยเพราะว่า ไม่แน่ใจเลยแต่ว่าอ้อมแอมนั้นน่ะน่าจะมีอยู่เดือนหน้านะคะ สร้างตำนานจริงๆเมื่อคืนอะไรอ๋อเมื่อคืนไปไลฟ์นายแมนบวกกับบ่าวภูไทยเขาร่วมทีมกันแต่เราก็จ้างบ่าวภูไทยนั่นแหละค่ะแต่เอาเขาน่าจะเอาทีมมา support มาเสริม ทีมคุ้มกันก็ต้องมีนอกเครื่องแบบด้วยนะที่ยโส มีค่ะมีค่ะ <coughs> เมื่อคืนทีมไลฟ์สุดยอดใช่แต่เสียดายฝนตกเนาะ ใช่ค่ะวันที่29ฟินขับใบเตย พี่ฝ้ายสวัสดีค่ะ เพราะว่า วันที่28ที่เลิงนกทาใช่ไหมแม่แซมกับพี่หนุ่มต้องขออนุญาตกลับมาก่อน เพราะว่า29เช้าจะต้องมาเคลียร์เรื่องที่พักแล้วเขาต้องมา sound check ใช่แล้ววันที่29แม่แซมเข้าฟินคลับค่ะ เพราะว่าใบเตยจะมา sound check ช่วงกลางวันแล้วก็เดี๋ยวเขาเข้าที่พักเขาแจ้งเรื่องโรงแรมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมให้เขานะคะ วันที่29เป็นไลฟ์กลุ่มปิดพี่แอนนา เพราะจะมีคอนเสิร์ตของ พวกเราจุดๆก่อนคอนเสิร์ตใบเตยฟื้นแล้วพี่หนู พี่ฝ้ายฟื้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ พรุ่งนี้อบต.ทุ่งโพงานเกษตรนาดีปราจีนขออย่าฝนตกเนาะพี่วาสนา พี่อนนาน่ารักมากมีเซอร์ไพรส์ไหมนี่ เหมือนพี่ลักกี้รู้อะไรได้เลยดีใจบอลบิ๊กเป็นคนเก่งๆค่ะขอบคุณนะคะพี่แอปเปิล ตามหาต้นตาล <laughs> แล้วเต็ม TikTok เลยอ่ะมาเดี่ยวเมื่อวานก็ตลกมากทุกคน29พายกระซิบต้องเสียเงินอีกแล้ว พี่วันรู้แล้วแน่ๆเลย นั่นพี่ลักกี้โอ้ยแต่ละคนงานขึ้นบ้านพี่เจนนี่ซื้อกลุ่มปิดน่าจะได้ซื้อมั้งทุกคน28 29 30เมื่อคืนไลฟ์สดภาพสวยมากมีแต่คนบอกเนาะ ใช่แล้วค่ะพี่ทวีพรพี่บอลลี่สวัสดีค่ะแม่โอเค เน้นสร้างตำนาน ตอนนี้คือกลัวฝนมากๆเลยโอ้ยไอ พี่วาสนาอยู่ที่นาดีเหรอคะเป็นยังไงบ้างบอกหน่อยกลัวมากเลยอ่ะ พี่จันสุดาสวัสดีค่ะ แม่แซมเอาผ้ามาซักทุกคน แต่ว่าชุดที่เป็นสีขาวชุดคอนเสิร์ตอะเราส่งซักให้ผู้ใหญ่บ้านนะคะให้บอส ตอนนี้ไปตามหายต้นตาล <laughs> ยายนา อ๋อโอเคพี่วันเพ็ญเมื่อคืนเสียดายฝนตก สวัสดีค่ะเจเจ สวัสดีค่ะพี่โส อ๋อใช่ไหมภาพสวยแล้วก็มี แม่แซมก็นั่งดูอยู่เป็นมุมกล้องที่แปลกตาไปเนาะ ฟินคลับอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรตินะคะถนนเส้นเดียวกันกับตะวันแดงเลย ปัก พินชาปักหมุดฟินคลับได้เลยนะคะ แม่หนูตามหายายต้นตาล <laughs> เมื่อวานพี่แซมเปลี่ยนไป <laughs> พี่เจเจไม่เอาแม่แซมนะคะพี่จุกจิกอันนี้แม่แซมเด้อฟื้นแล้วจ้าพี่สุดารัตน์ พี่มะเดี่ยวน่าจะฟื้นแล้วแต่ไม่รู้ว่าฟื้นดีหรือยัง พี่ลักกี้ต้องมาสักวันเดี๋ยวแม่แซมพาเที่ยวฟินคลับสนุกสนานม่วนจอย พาบอสกลับบ้าน พอมาถึงบ้านกินต่อก็เลยแปลงร่างตามหาอีต้นตาลเลยวันนั้น ไม่วันนั้นน่ะแม่แซมอ่ะ พอเคลียร์ชาลอตคอนโดเสร็จใช่ไหม จะเล่าให้ฟัง <laughs> เคลียร์ชาลอตคอนโดเสร็จแม่แซมก็มาที่ฟินคลับเลยเพราะว่ามี FC เรา 4-5 โต๊ะมาก็เลยมารับแขกก่อนในระหว่างที่รอบอสเพราะว่าบอสอ่ะไป เตรียมงานบ้านพี่มาเดี่ยวใช่ไหมบอสมาตี 2แม่แซมก็เลยนั่นแหละตั้งแต่ <laughs> นั่นมาเลย แล้วก็แบบความน่ารักอ่ะเอาของทุกอย่างไว้ฟินคลับหมดเลย เอารถจอดไว้ฟินคลับด้วย กับนัตตี้กับบอส <laughs> ขอบคุณค่ะ ที่จะพูดจาน่ารักมากฝนตกก็ยังสู้เมื่อวานอ่ะถ้าเกิดมันแบบเป็นลินลินอ่อนๆบอสใจเล่นจนจบเลยแต่เนี้ยมันเป็นพายุทุกคนก็เลยบอสก็เลยห่วงห่วงเพราะเด็กมันเด็กเรามีงานยาวไงบอสก็เลยห่วงสุขภาพนะคะ อยู่นาดีทุ่งโพตอนนี้ฝนหยุดแล้วเมื่อกี้ฝนตกอยู่อู้น่าจะคึมๆทั้งวี่ทั้งวันเลยพี่วัฒนา ขอบคุณค่ะพี่อัมพายพี่จักรจันทร์สวัสดีค่ะ แม่กับแม่มาเดี่ยวใครชนะพี่ทาบอก <laughs> ในคลิปมันเป็นการแสดงพี่ปิง ขอบคุณหัวใจจากพี่เจเจนะ ใช่เป็นกล้องทีม อีกทีมหนึ่งบ่าวภูไทยเอามา support เป็น2ทีมร่วมกันนะคะ วันนี้ไม่มีคิวใครแล้ววันนี้คิวข่าวดีของเด็กๆ พี่บิวตี้สวัสดีค่ะขอบคุณของขวัญพี่นางฟ้าด้วยนะ วันนี้บอสมีงานที่กรุงเทพเดี๋ยวแม่แซมบินด่วนกับบอสตอน 6 โมงเย็นนะคะจองตั๋วเครื่องบินแล้วเฮ้ยแต่ยังไม่ได้เช็คอินเดี๋ยวจะเช็คอิน ช่วงนี้บุญบั้งไฟขอฝน แม่ขวัญ <laughs> สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจะมีแถลงการข่าวดีของเบบีเรานะอยู่ญี่ปุ่นช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะพี่พิงกี้อยู่ญี่ปุ่นสวัสดีค่ะ เสียดายใช่มันเข้าฤดูฝนแล้วพี่น้องแต่ว่าลุ้นพรุ่งนี้ สั่งเซรั่มหน่อยแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแม่แซมปักให้แม่แซมลืมปักสินค้า เมาส์กันตั้งนานแล้วนี่ ปักให้แล้วทุกคน เดี๋ยวเอาขวดมาก่อน พี่นิดแม่แซมปักให้แล้วขอบคุณนะคะอยากรู้ข่าวดีบอกได้ไหมรอตอนบ่ายได้เลยเดี๋ยวบอสจะไลฟ์สด แม่ขวัญ <laughs> แม่ขวัญห้ามงอนนะ เดี๋ยวมีส่งแบบให้แม่ขวัญเลือกมันมีชุดหนึ่งที่ยังไม่ได้เลือกเดี๋ยวให้แม่บ้านแม่คำเป็นคนเลือก มาเดี๋ยวเห็นคลิปเจ้าของเห็นแล้ว แม่แซมหายแหงแล้วไม่แหงเลยพี่แจ๊สเมื่อวานก็ตื่นมาทำงานตามปกติ <laughs> แอบลุ้นของขวัญที่บอสให้ยูริใช่ วันนี้ตกตกหยุดหยุดอ๋อพี่อ้อมแม่แซมอยู่ขอนแก่นแต่คืมอยู่ค่ะแต่ตอนเย็นจะบินไฟทุ่มเอ้ยไม่ใช่บินไฟ 6:30กับบอสนะคะไปถึงน่าจะทุ่มครึ่ง เอาชุดเซลล์ถอดหมดขอบคุณค่ะพี่นิดน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ ชุดงานวันเกิดลูกชายก็หล่อนะชุดงานวันเกิดน้องยูริก็หล่อสามารถพอเสร็จงานวันเกิดสามารถเอามาใส่ในคอนเสิร์ตได้เอามาใช้ต่อได้ ชุมแพตกทั้งคืนเลยพี่แจ๊สบอก ขอบคุณค่ะพี่วาสนา พี่วาสนาเราจะได้เจอกันอยู่ใช่ไหมมาที่เวทีเด้อวันพรุ่งนี้เจอกัน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้เพิ่งตื่นแต่ก็น่าใสจริงๆนะทุกคน สวัสดีพี่ป๋อมนะคะ ตามหาอีต้นตาล <laughs> มีแต่คนตามหาต้นตาล จันทบุรีตกมา 4-5 วันแล้วแม่พี่อำไพบอกแม่แซม คนนั้นไปไหน คนไหนคะบอกมาเดี๋ยวนี้ ออสเตรเลียทั้งหนาวทั้งฝนเลยแม่ โอ้ยพี่พันธ์พีสวัสดีจากออสเตรเลียนะคะ พี่น้ำทิพย์ วันนี้ยังไม่กินมังคุดเลยพี่น้ำทิพย์ แต่ว่าเชื่อไหมว่าซื้อไว้บนหลังรถ วันนี้จะเอามังคุดไปให้คุณแม่ที่บ้านนะคะ มังคุดกับทุเรียน แม่เห็นคลิปแม่คือสร้างตำนาน วันนี้กำลังใจแม่เกือบ400ขอบคุณมากค่ะ มานั่งดู เราดูไอ้คิงเจ้าภาพยโสจะล่วง วันพรุ่งนี้เซตเบบีได้ไปไหมพี่ทอยเดี๋ยวแม่แซมให้ ทีมโปสเตอร์เดี๋ยวให้ธนูลงโปสเตอร์เลยว่ามีใครไปบ้างนะคะ วันพรุ่งนี้ เห็นมุมน่ารักอีกมุมหนึ่งเจอคลิปแม่ตอนเช้าตอนเย็นแม่เดี่ยว <laughs> พี่จันสุดา <laughs> เมื่อไหร่จะมาที่ดอนเมืองบ้าง พี่มดไอดอนเมืองยังไม่มีเลยค่ะ บอสขำหนักมาก แล้วบอสร้องเพลงอ่ะ ให้แม่เต้นอ่ะ แล้วอยู่กันสองคนทุกคนว่าสนุกไหม <laughs> เป็นรายการใหม่ รายการใหม่ รายการบอสร้องแม่เต้นนะคะ ทุกคน รายการนี้จะมานานๆทีนะคะ <laughs> ขอบคุณพี่ปิ่นอนงค์ค่ะ